กลางเลยก็ได้ ตะแคงตะแคงหน่อย
เดี๋ยวนักร้องจะร้อนจนแบบไม่ไหวเนาะ
ข้างหลังอย่าเพิ่งเดินมานะครับเดี๋ยวร้องเพลงก่อนนะครับ
ปั๊มปั๊มปั๊ม นับสามนะครับ เข้มแข็ง หนึ่งสองสาม
ด้วยชีวิตของเราเพื่อแลกเอาประชาธิปไตย กี่ปืนที่ไรรองเราพร้อมเข้ามันลงไป
ทุกแรงใจเพื่อไล่เชนเผด็จการ
ยืดเยื้อเมื่อใดอย่าได้ไว้วันเมื่อนั้นผู้คนมากมายเลือดเนื้อเมื่อลิ้น
แผ่นดินของไทย
มันไว้ไม่แพ้แก่โจรลุกขึ้นเถิดเพื่อนผู้ทุกข์ระทมสร้างสังคมเท่าเทียมยุติธรรม ปุถุชนคนนี้หรือมาพร้อมสองมือจะกำ
พระทรงธรรมแล้วนำทางอย่างท้าทาย
ยืดเยื้อเมื่อใดอย่าได้ไว้วันเมื่อนั้นผู้คนมากมายเลือดเนื้อเมื่อริน
แผ่นดินของไทย
มันไว้ไม่แพ้แก่โจร วางเดิมพันด้วยชีวิต
ของเราเพื่อแลกเอา
ประชาธิปไตย กี่ปืนที่ไล่ลองเราพร้อมต้องมันลงไป
ทุ่มเทใจเพื่อไล่เชนเผด็จการ
ยืดเยื้อเมื่อใดอย่าได้ไว้วันเมื่อนั้นผู้คนมากมายเลือดเนื้อเมื่อริน
แผ่นดินของไทย
มันไว้ไม่แพ้แก่โจรลุกขึ้นเถิดเพื่อนผู้ทุกข์ระทมสร้างสังคมเท่าเทียมยุติธรรม ปุถุชนคนนี้หรือมาพร้อมสองมือจะกำ
ว่าทรงธรรมแล้วนำทางอย่างท้าทาย
ยืดเยื้อเมื่อใดอย่าได้ไว้วันเมื่อนั้นผู้คนมา กมายเลือดเนื้อเนื้อรินแผ่นดินของไทยมันไว้ไม่แพ้แก่โจรแน่แท้
นักสู้ธุลีดินนะครับ